เขาน่ะวันแรกหนาวก็เห็นเขาแล้วกัน
อ่ะลองชิมดูอร่อยมาก
เป็นมาหาน้อยหลัง
ฮะอะไรนะ
แล้วก็มันจะโยนจะลำ
ถั่ว
โอ้ยของนอก
กินไม่คิดหนังคอยว่าเนี่ยเอา
ล้
โอ้ย
ให้แม่หรอ
ำ
มันเม็ดเขียว
มันจะกินเชียงก่อนเนี่ย แม่บอกเป็นอย่างมันน่ะ
อืมใช่ไหม
เข้า กำนี่
<laughs> โอ้โห
สลูแบ่ง
ล้ำของตึ้งของล้ำ ชิมปอก่อน ชิมพอก่อน
อืม
เม็ดหนึ่ง
อันยังก็ซูชิอันยังนะ
ไม่ใช่มันถั่ว
โอเค
โอแกแล้วเขาเขาใส่อัน
ไม่ไม่ไม่
เออ
เป็นโกแก่รสพิเศษทำมาใหม่ต้องลองชิม
ลองชิมดูก่อน
เขาใส่อันนั้นไง
เออ
แม่กินได้
ไป
นะก็
ที่เนาะ
อวดรู้
แม่
นี่
มา
ล้ำมันตึงล้ำ
มาหันเหรอ
อ่า
เราเป็นตัวแม่กันได้หรอ
อร่อยออกไหนพ่อแบงค์ชิมหน่อย
อ่า
มาเดี๋ยวไปลูกอ่ะ
รู้อ่ะ
ไก่ทอด
<laughs>
เขาใส่ซูชิ
ให้ยายดีกินดี
อร่อย
แกนแรกไปแล้วหี
กว่า
อืมโอ้ยแม่
แกนสอง
ยายดี
กิน
ลองชิมเม็ดหนึ่ง
อืม
จิ้มก่อนอ้าวลูกเขยอุตส่าห์ให้ด้วยความรักเอาหลานสาวคน
แม่กินแล้วพักเนี่ยพักเนี่ย เออเออเออ
อ่าอ้ำอ้ำก่อนอ้ำก่อนเร็ว
ไปแล้วขอกิน
ลองอมแล้วดูดหล่อนก็ได้
นี่แม่กินนี่แม่กินเนี่ย
ถ้าแกนต่อไปก็ดีแล้วแกนแรกก็ได้
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เป็นหยัง
เออไม่
เอา
ให้แม่
แกนแรกมันคิว
แล้วไม่ลองชิมดู ลองชิมดูเย
แม่กินหมดอ่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยมันมัน
นุยอะไรอย่างก็เนี่ย
น่าจะตรงนั้น
หยัง
ช่วงแรก
เนี่ยนุยอย่างก็
นี่กบอบอบ
มันแบบดี
เห็ด กุ้ง
ยังแกนแรก
อืมอะไรอย่างพัน
แกงแค
แกนต่อไปดี
พูดสักอย่าง
อื
ตัวแกงส้ม
เบามาก
ม
มัน
เลยเบากินซูชิ
เข้าไปให้จัดหม้อ ไปเช็ดตู้แม่หน่อยน้อง
กลับบ้านดีกว่า
รักแม่หน่อย